พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้บ้านผมมีทะเลหมอกเด้อ มื้อนี้ทะเลหมอก มาเบิ่งนำกันทะเลหมอกนะ ทะเลหมอก แต่ว่าผมมันกรีดยางนะ มันละบ่ทันตอนเช้าหั้นนะ ตอนมันลงแฮง ตอนนี้บ่ค่อยแฮงปานใดแล้วครับ ตอนนี้อยากสายๆ จักหน่อยแล้วนี่ ทะเลหมอก บ่แท้บ่ค่อยได้เห็นเลยครับ ทะเลหมอกนะ พู้นน่ะ ทะเลหมอก มาเบิ่งนำกัน สวัสดียามเช้านะครับเด้อ วันอาทิตย์เด้อมื้อนี้ ทะเลหมอก เบิ่งเอา ตะเว็นก็กำลังละขึ้นแล้วนี่ครับนี่ ใกล้จะขึ้นแล้ว พระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านี่แหละนี่ นี่แหละครับนี่ ทะเลหมอก อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ มันก็มีบรรยากาศเห็นทะเลหมอก บ่ค่อยได้เห็นเด้ครับเลย นานๆ ทีค่อยได้เห็นทะเลหมอกนะ เบิ่งเอาหมอกเต็มเลยตอนหนึ่งหั้นนะ แต่ว่าผมลงมาบ่ทัน กรีดยางครับ เพิ่งแล้วนี่กรีดยางอะนะ มันดิ ยากันยุงก็ขนคุ้นๆ อยู่นี่ ต้องพกยากันยุงตลอดเลย ทะเลหมอกนะ บ่แม่นทะเลหมอกเด้อนี่ ยากันยุง ยุงหลายสวนยาง นี่ครับนี่ ยากันยุง นะ เก็บบรรยากาศงามๆ มาให้เบิ่งเลยครับนี่ ทะเลหมอกของบ้านเฮา นานๆ ทีได้พ้อเทื่อนึงครับ ทะเลหมอกนี่ บ่ได้ว่ามีคู่มื้อเด้ นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนี่ มาฝั่งนี้ก็มีข้าวครับนี่ กำลังทอดแล้วครับนี่ กำลังใกล้จะทอดแล้วนี่ พอดีเอ็ดข้าวเม่าเลย ผู้ใดอยากจองไว้เด้อ อยากไปให้กิน FC ผู้ใดก็ได้ นี่นะครับนี่ ข้าวใกล้ทอดแล้วครับนี่ ข้าวปนบ่ทอดนี่ใดเนาะ บ่ฮู้จักเนาะนี่ พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วครับนี่ บรรยากาศนี่ โอ้ ตอนนี้กำลังขึ้นแฮงเลย สูงขึ้น สูงขึ้นเลยครับนี่ นี่แหละครับนี่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว เอ้า ฟ้าวไปกรีดยางอีกสวนหนึ่งยังบ่แล้วเด้อครับเด้อ ตอนนี้อะ ยังอีกหนึ่งสวน ยังบ่แล้วอยู่ตอนนี้ แล้วอีกหนึ่งสวนแล้ว มันมีสองสวนนะพี่น้อง อีกสวนหนึ่งก็บ่หลายดอก 500 กว่าต้นนี่แหละ บ่หลายปานใด อีกสวนหนึ่งอะ โอ้ กุ้งบ่ได้ขึ้นบ่นี่ มึงกบเต้นป้อมแป้ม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 อยู่นี่ กุ้งบ่ได้ฟูขึ้นบ่ บ่ขึ้นกุ้งมื้อนี้แต่เช้า อยากสวยแล้วเนาะ อ่ะ ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ ติดตามผมได้เด้อนี่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแด่ ยังบ่ดังอยู่ตอนนี้ สวัสดีครับ